เอาลงมาเดินมาเดินมาเดินมาหาพี่มาเร็วเร็วเร็ว
เพลาเย็นพี่เข็นตัวขึ้นมาแล้ว
โค้ก โค้กครับ
หลังจากหลงไหลอ่างจากุซซี่ธรรมชาติอยู่นานหลายชั่วโมงไม่ยอมขึ้นมาจากน้ำไม่ยอมกินพี่จันตะโกนเรียกเสียงแหบเสียงแห้งแต่ไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียกจนต้องปล่อยให้เล่นจนเบื่อ
<laughs> ทำไมพี่หาช้างไม่เจอเลย ทำไงดีหาช้างไม่เจอ โค้ก โค้กครับอยู่ไหน ตายแล้วทำไงดีเนี่ย หาช้างไม่เจอเลย โค้ก <laughs> โผล่หน่อยอย่าดำอึดเหลือเกินนะลูก ไหน <laughs> เอ้ยใจ เอ้ยใจ
ในที่สุดก็ได้เวลาท่านชายโค้กค่อยๆขึ้นมาจากน้ำในสภาพที่หิวโซแบบจัดๆพี่ๆเขารู้ใจเตรียมไว้ให้พร้อมรับรองเลยครับว่าหายหิวสบายจริงๆเลยครับพี่โค้กทีมงานเขามืออาชีพจริงๆในการดูแลสัตว์ป่า
เออเก่งมากลูกเก่งมาก นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้แหละ เร็วเก่งมากลูกเก่งมากนี่ ค่อยๆเออจดขาได้แล้วเออ เหลือขาซ้ายหน่อยเดียวลูกเออนั่นแหละเก่งมากเลยเดินมาลูกเดินมาเลยเก่งมากลูกเก่งมาก เก่งจริงๆเลยเดินมาเรื่อยๆลูกเดินมาอีกอีกเนี่ย ต้นกล้วยเนี่ยลูกเร็วเนี่ย ที่พี่เอามาให้เนี่ย ก้าวขาได้แล้วเร็วเขาก้าวขาได้แล้วลูกค่อยๆเดินมา ค่อยๆเดินมาโอ้โหเก่งมากเลยเดี๋ยวเราจะได้กลับป่ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะได้กลับป่ากันแล้วเออยกขาซ้ายได้เออนั่นแหละลูกเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากเดินมาหาพี่เร็ว ขนุนขนุน
หลังจากขึ้นมาพี่จันบอกว่าให้สังเกตการเดินของโค้กนะครับจะดีขึ้นมากๆอาจจะเป็นเพราะว่าโค้กรักษาตัวเองในน้ำเพราะเวลาอยู่ในน้ำขาของโค้กแทบไม่ต้องแบกน้ำหนักตัวทำให้โค้กสบายและชอบที่จะอยู่ในน้ำ ต้องขอชื่นชมแสดงความยินดีกับทีมแพทย์พี่ๆเจ้าหน้าที่และทีมอาสาจากกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับที่ร่วมกันดูแลมาตั้งแต่วันแรกกว่าจะมาถึงวันนี้ต้องบอกเลยว่าหนักมากแต่ด้วยหัวใจที่ทำเพื่อสัตว์ป่าทำเพื่อโค้ก พี่ๆเขายอมครับ ยอมเหนื่อยแล้วก็ยอมลำบาก
ลูกสาวฝาเกือบดีแล้วค่ะ
ขอขอบคุณคลิปวิดีโอข่าวน่ารักจากกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับ เพื่อนๆสมาชิกอยากจะมีส่วนช่วยเหลือ อยากจะร่วมบริจาคอาหารหรือปัจจัย ไปติดต่อได้ที่เพจนะครับ เพจกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่า พี่ๆเขาใช้งบในการดูแลเยอะพอสมควรเลยครับ ต้องมีหน่วยช่วยสนับสนุนครับ
หิวอะดิขึ้นมา
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลง แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่หมายเลข 1362 แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ